เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันกำลังสับสนอยู่
มันจะกะเออได้ได้อย่างนั้น เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย ถ่ายวิดีโอไปเลย
มันออกไม่ได้แล้วนะ มันอยู่ในร่องเหล็ก ต้องหาไม้
เฮ้ยมึงเอาไม้หน่อยดิ เฮ็ด
ฮะ ได้
ไม้ดิ เฮ้ยของนี้ได้เลย มันไม่เข้าอ่ะ โอ้ยเหี้ยนิดเดียวเองว่ะ มันหล่น ต้นต้นอะไรมาต้นอะไรมา มันจะไปมันจะไปไปหัวไป
พร้อมหรือยังโอ้
ต้นแย่มา
ตรงนี้
มันจะไปฝั่งนู้นอีกแล้วหัว หัวไปฝั่งนู้นแล้วแย่ฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยออกมานี่เฮ้ย
ไปฝั่งนู้นแล้ว
ต้นไปแล้วไปเร็ว
หลุดไปแล้ว
ปิดยัง ต้นปิดยัง
หลุดไปทั้งตัวแล้วมั้ง
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
แต่มันหลุดไปหมดทั้งตัวแล้ว
ต้น โอ้ยที่มันไม่ยอมว่ะ มันไม่ยอมเข้าว่ะตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยเหี้ยแล้ว
โอ้ย
ร้อน ต้นเอาวอหน่อยดิ